สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูอ้อมนะคะคุณครูเพ็ญศรีราชคมค่ะเช่นเดิมนะคะคุณครูสอนวิชาภาษาไทยค่ะ หลังจากที่ครูอ้อมได้ตรวจผลงานของนักเรียนนะคะก็พบว่านักเรียนบางคนเขียนตัวใหญ่มาส่งนะคะแต่นักเรียนบางคนก็เริ่มที่จะเขียนตัวเล็กมาบ้างแล้วนะคะแต่อาจจะยังเขียนได้ไม่ถูกต้องครูอ้อมก็เลยจัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะมาให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับวิธีการเขียนตัวครึ่งบรรทัดในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิธีการเขียนตัวครึ่งบรรทัดครูอ้อมก็อยากจะมาแนะนำการเลือกใช้ดินสอนะคะดินสอที่อยู่ในท้องตลาดที่มีจำหน่ายเนี่ยมีหลายประเภทด้วยกันนะคะลูกอย่างเช่นดินสอไม้ดินสอใส่ไส้ดินสอแบบกดไส้ออกมานะคะ ที่ครูอ้อมจะแนะนำนะคะก็คือดินสอไม้ค่ะเพราะว่าดินสอไม้เนี่ยมีความสะดวกนะคะในการเขียน นักเรียนสามารถที่จะจับได้อย่างมั่นคงแล้วก็ไม่ต้องคอยกังวลว่าไส้ของดินสอจะหักหรือต้องคอยหาไส้มาเปลี่ยนเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะใช้กบเหลาเนี่ยเหลาดินสอไม้ได้ตลอดเลยเมื่อดินสอนั้นทู่แล้วนะคะก็แนะนำดินสอไม้แบบนี้เลยนะคะ แต่ดินสอไม้ก็จะมีหลายประเภทด้วยกันนะคะเพราะว่ามีระดับความเข้มที่แตกต่างกันไป ระดับชั้นป สาม ถ้าเราจะใช้เขียนธรรมดานะคะครูอ้อมแนะนำดินสอไม้แบบระดับความเข้ม เอช บี นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าบนหัวของ ดินสอเนี่ยค่ะจะมีสัญลักษณ์คำว่า เอช บี อยู่นะคะ แต่ถ้านักเรียนจะเอาดินสอไปใช้ในการฝนข้อสอบเราจะใช้ดินสอ สอง บี นะคะเพราะว่ามีความเข้มที่มากขึ้น แต่ถ้าใช้ดินสอ สอง บี เอามาเขียนงาน มันจะทำให้ลบยากนะคะแล้วก็ทำให้สมุดของเรา เกิดความสกปรกได้ เลยแนะนำให้ใช้ดินสอ เอช บี นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการเขียนตัวครึ่งบรรทัดกันนะคะว่าเริ่มแรกเลยต้องทำอย่างไรนะคะและเขียนยังไงจึงจะได้ผลงานออกมา สวยงามแบบนี้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นสมุดของนักเรียนนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะว่าตรงนี้นะคะด้านด้านบนเนี่ยจะเป็นช่องใหญ่ๆนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นช่องเล็กๆนะคะ ตรงด้านหน้าจะมีเส้นข้างหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านบนที่เป็นจุดๆนี้ก็เพื่อความสะดวกในการตีเส้นตารางนะคะ วันนี้ครูอ้อมก็จะมาสอนนะคะการเขียน ตัวครึ่งบรรทัดนะคะ เด็กๆลองสังเกตตรงนี้นะคะลูก เริ่มจากด้านบนนะคะ บรรทัดแรกเลย เราจะเขียนวันที่ลงไปนะคะ วันที่ก็จะเขียนจากด้านซ้ายนะคะมาหาด้านขวา นักเรียนจะต้องใช้การกะระยะให้ดีนะคะ อ้อมจะลองเขียนตรงนี้นะ นักเรียนเขียนตัวบรรจงนะคะ ครึ่งบรรทัด ในวิชาภาษาไทยนะคะ เราก็จะเขียน โดยใช้เลขไทยนะคะ แต่ถ้าวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราก็จะเขียนโดยใช้ตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ เด็กๆเขียนช้าๆ ไม่ต้องรีบนะคะ เอาให้สวยๆ ตัวบรรจงเลย โดยนักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะว่าเวลาครูอ้อมเขียนเนี่ย หัวนะคะ ครูอ้อมจะเขียนติดไว้กับเส้นสีดำด้านล่าง ส่วน ตัวของตัวอักษรเนี่ยจะเขียนให้เต็มนะคะ มาจนถึงเส้นสีฟ้าๆนะคะ ซึ่งจะเป็นครึ่งบรรทัดพอดี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามของเรานะคะ เราก็จะยังคงใช้ดินสออยู่นะคะ ครูอ้อมแนะนำให้ใช้เป็นดินสอแบบไม้นะคะ จะทำให้ นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะบังคับ มือของนักเรียนได้อย่าง คล่องแคล่วนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือก็จะสวยงามค่ะ เมื่อเราเขียนวันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ไม้บรรทัด นะคะ ขีดเส้นใต้โดยนะคะ เว้นมาสองช่องเล็กนะคะหรือว่าหนึ่งช่องใหญ่ตรงนี้ขีดเส้นใต้เลยค่ะกั้นไว้หนึ่งเส้นเวลานักเรียนจับไม้บรรทัดนะคะสังเกตว่าสองด้านตรงนี้กับตรงนี้นะคะจะต้องแนบชิดกับเส้นเลยแล้วจึงขีดเส้นใต้ แบบนี้นะคะหนึ่งเส้น ก็เรียบร้อยสำหรับการ เขียนวันที่นะคะงานของเราก็จะเรียบร้อยแบบนี้ พอนักเรียนเริ่มเขียนนะคะในประโยคแรกหรือข้อความแรกเนี่ยนักเรียนก็ต้องเว้นบรรทัดนะคะหนึ่งบรรทัดแล้วจึงมาเริ่มเขียนบรรทัดนี้การเว้นบรรทัดก็จะเว้นหนึ่งช่องใหญ่นะคะหรือว่าสองช่องเล็กนั่นเอง นี้นะคะหนึ่ง สอง แล้วก็เขียนข้อความแรกอยู่ตรงนี้ เวลานักเรียนเขียนตัวอักษรนะคะพยายามเขียนหัวให้กลมนะคะแล้วก็เน้น เขียนจากหัวก่อนแล้วจึงเขียนตัวอักษร เมื่อนักเรียนจะ ย่อหน้านะคะครูอ้อมแนะนำให้นักเรียนใช้สองนิ้วของนักเรียนนะคะถ้าไป แบบนี้ นะคะเราจะเห็นเส้นสีแดงด้านข้างใช่ไหมคะแล้วก็ระยะสองนิ้วของเราอันนี้เป็นการคาดคะเนนะคะกะระยะเอานะคะ แล้วก็เขียน อันนี้หมายถึงการย่อหน้าเนาะ ก็เขียนไปเขียนช้าๆค่อยๆ เขียนหัวก่อนแล้วก็ ลากตัว ให้ตรงนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะบรรทัดต่อมาเช่นเดิมค่ะถ้านักเรียนจะเว้นบรรทัดเห็นไหมคะลูกตรงนี้วันที่เราเว้น หนึ่งบรรทัดเขียนข้อความเว้น หนึ่งบรรทัดเขียนข้อความและเว้นหนึ่งบรรทัดนะคะหนึ่งบรรทัดก็ประมาณดินสอเลยแล้วก็เขียนข้อความ
ก็ให้นักเรียนลองสังเกตนะคะว่าตัวอักษรไหนที่มีหัวอยู่ด้านล่างนะคะ ครูอ้อมจะเขียนหัวของตัวอักษรเนี่ยชิดกับเส้นสีดำด้านล่าง และขนาดความสูงก็คือ จะไปเต็ม ชิดกับเส้นสีฟ้าด้านบนเลยนะคะ สังเกตดูนะคะ แต่ถ้าตัวอักษรไหนที่มีหัวอยู่ด้านบน อย่างเช่น บอใบไม้นะคะ ปอปลา นอนหนู หัวของตัวอักษรเหล่านี้จะติดกับเส้นสีฟ้านะคะ ซึ่งเป็นเส้นตรงกลางนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมขีดเส้นใต้ ปิดเพื่อจบข้อความทุกครั้งนะคะ จะทำให้งานนักเรียนเนี่ยมีความเรียบร้อยน่าอ่านสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาสังเกตการเขียนคำ การวางวรรณยุกต์และวางสระบนคำกันบ้างนะคะ
ต่อไปคือคำว่าตื่นนะคะ เริ่มต้นจากตัวต่อเต่า สระอือ เรียนดูนะคะ สระอือ อ่ะ แล้วก็ไม้เอกจะอยู่ตรงกลางนะคะ ระหว่างเครื่องหมายฝนทอง จากนั้นนอหนู แบบนี้นะคะ คำว่าตื่น ต่อไปคำว่ารักนะคะ รอเรือ ไม้หันอากาศจะเขียนครึ่งหนึ่งของตัวอักษรนะคะ แล้วก็ กอไก่ แบบนี้ค่ะ ต่อไปคำว่าปู่ เริ่มต้นด้วยตัวปอปลา สระอู นักเรียนเห็น ด้านหลังของสระอูไหมคะเนี่ยค่ะ เส้นด้านหลังจะตรงกับเส้น ของตัวปอปลาเลยไม้เอกเราจะไม่นำมาต่อด้านบนนะคะ แต่เราจะเขียนข้างๆแบบนี้ค่ะ คำว่าปู่นะคะ ต่อไปคำว่า แม่ เริ่มต้นด้วยสระแอ เวลานักเรียนเขียนสระแอให้เขียนหัวก่อนนะคะ หัวกลม ลากขึ้นบน มอม้า ไม้เอกใส่ตรง ตรงกับด้านหลังเส้นของมอม้าเลยนะคะ ต่อไปคำว่าเที่ยว สระเอ เริ่มจากหัวก่อน ทอทหาร สระเอีย ไม้เอกค่ะ ยอยักษ์ และวอแหวน นักเรียนจะสังเกตว่าทุกคำเลยนะคะ ในภาษาไทยเนี่ยเราจะเขียนหัวก่อนเสมอนะคะ หัวกลม ลากตรงนะคะ คำว่าใกล้ ไม้โทจะอยู่ด้าน บนลอลิงนะคะ แบบนี้ค่ะ ใกล้ ต่อไปคำว่าโอ่ง สระโอ ออ่าง
ไม้เอกก็จะอยู่เส้นหลังนะคะ ตรงกับหลังของออ่างเลย แล้วก็งองู แบบนี้ค่ะ ต่อไปคำว่า จัน จอจาน ไม้หันอากาศจะอยู่ครึ่งหนึ่งของตัวอักษรนะคะ นอหนู ทอทหาร รอเรือ และไม้ทันทฆาตค่ะ ครึ่งหนึ่งของตัวอักษรเขียนขึ้นไปแบบนี้เลย ต่อไปคำว่าเด็กค่ะ คำว่าเด็กก็ สระเอ ดอเด็ก จะมีไม้ไต่คูนะคะ อยู่ ตรงด้านบนของดอเด็ก ครึ่งหนึ่งของตัวอักษรเช่นกัน แล้วก็กอไก่อยู่ท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อไปคำว่า โต๊ะนะคะ สระโอ ตอเต่า ไม้ตรี และ วิสัญชนีด้านท้ายแบบนี้นะคะ วิสัญชนีจะไม่เขียนติดกันนะคะ ตัวหนึ่งจะเขียนชิดเส้นบน อีกตัวหนึ่งจะเขียนชิดเส้นล่างแบบนี้นะคะ ต่อไปคำว่าลำไยลอลิง สระอำ เดี๋ยวนะคะ สระอำก็ตรงกับเส้นด้านหลังของลอลิง ใหญ่ ยอยักษ์ แบบนี้นะคะ ถ้านักเรียนเขียนเสร็จแล้ว สิ่งที่จะลืมไม่ได้ก็คือ ขีดเส้นใต้ทุกครั้งนะคะ หลังจากที่นักเรียน ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะทำให้งานของนักเรียนเนี่ยมีความเรียบร้อยมากขึ้นนะคะ
สุดท้ายแล้วนะคะ ครูอ้อมอยากจะให้นักเรียนลองสังเกตตัวอักษรนะคะ ระหว่างตัวเต็มบรรทัดและตัวครึ่งบรรทัดนะคะ ว่าสัดส่วนของเขาเนี่ยจะพอดีกับเส้นบรรทัดนะคะ ตัวเต็มบรรทัดก็จะไม่เลยเหนือเส้นดำขึ้นไป ส่วนตัวครึ่งบรรทัดก็จะไม่ได้เลยเส้นกึ่งกลางขึ้นไปนะคะ จะอยู่ เต็มเส้นพอดีเลยนะคะ สำหรับตัวอักษรทีนี้มาดูฝั่งตัวเลขบ้างนะคะ สำหรับตัวเลขเนี่ย ตัวเต็มบรรทัดนักเรียนจะเห็นว่าอย่างเช่นเลขหนึ่ง ครูอ้อมจะไม่ได้เขียน ชิดกับเส้นสีดำด้านบนเลยนะคะ อย่างเช่นเลขสามจะไม่ชิดติดกับเส้นสีดำด้านบนเลย เพราะว่า เราจะต้อง
คำนึงถึงตัวเลขที่มันมีหางนะคะ อย่างเช่นเลขสอง อย่างเช่นเลขเจ็ด เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเก้า เป็นต้นนะคะ ตัวเลขที่มีหางเหล่านี้ ถึงจะเขียนหางนะคะ ให้เต็มบรรทัดพอดีกับช่องบรรทัดนะคะ ส่วนตัวอื่นๆที่ไม่มีหางก็จะเขียน สามส่วนสี่ ของบรรทัดนั่นเองค่ะ สำหรับนักเรียนที่ต้องการจะศึกษาเรียนรู้วิธีการเขียนตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะคะ ครูอ้อมจะทิ้งคลิปวิดีโอไว้ใต้ คลิปนี้นะคะ นักเรียนสามารถเปิดดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ฝึกเขียนด้วยตัวเองได้เลยนะคะ ครูอ้อมคิดว่าถ้านักเรียนฝึกเขียนบ่อยๆ เขียนอย่างตั้งใจมีสมาธิในการเขียน นักเรียนจะพัฒนาลายมือของตัวเองได้ และจะทำให้ งานของนักเรียนอ่านง่ายเป็นระเบียบขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกๆคนเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูอ้อมต้องขอลานักเรียนไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ